ทีนี้พอมาพูดถึงว่าแนะนำให้คนไข้กินไข่ขาว6ฟองเนี่ยคนไข้จะมีความรู้สึกว่าเพราะว่าในไข่ขาวนี่มีโปรตีนที่สมบูรณ์ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอาไปนึ่งแล้วเอามายำหรือว่าเอาไปผสมในอาหารนะคะ เพื่อที่ให้คนไข้ไตได้มีโปรตีนที่สมบูรณ์ค่ะ
เรามีผสมอะไรบ้างครับไข่ขาวนี่
ไม่ผสม
ขาว
ขาวค่ะ
ก็ทำอะไรล่ะฮะ
สมาชิกสภาเทศบาลที่มาเยอะนะครับ
เรานำมาดัดแปลงเอาจะเป็นไข่ขาวอันนี้ทำแบบไข่ขาวคลุก บางอาจจะมานึ่งหรือว่ามาทำอย่างอื่นก็ได้หลายอย่าง
ไม่มีน้ำตาล โอ้อย่างนี้กินแล้วร้อนปากคอแน่เลย
น้องกับพี่สันติภาพให้หน่อยไม่ต้องเข้ามา
ชิมได้นะคะ
พี่สันติภาพ
เดี๋ยวเอาไว้กินจริงเลยครับกินจริงเลย
เหมาะกับคนไข้อายุ
ร่างกายก็ดีด้วย
น้องเกณฑ์กับป้าสาวครับตอนนี้ลูกๆป.5 ขอต้อนรับท่านสทณรงค์บัวคำด้วยนะครับเดินทางมาแล้วนะครับ